สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจ้าของคลิปหลอนเฉลยแล้วหญิงชุดขาวโผล่ชี้หน้า ขอโทษไม่คิดจะบานปลาย เจ้าของคลิปหลอนเฉลยแล้ว หญิงชุดขาวโผล่ชี้หน้า ขอโทษไม่คิดจะบานปลาย แกล้งกลุ่มนักวิ่งด้วยกันเอง ส่วนรูปเอามาจากอินเทอร์เน็ต จากกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์คลิปว่าพบหญิงสาวใส่ชุดขาว เดินอยู่บริเวณสวนสาธารณะสมเด็จย่า เขตเทศบาลเมืองท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ช่วงเวลาประมาณ สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางว่าเป็นคนจริงหรือไม่ ล่าสุดวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสี่ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปพร้อมกับชาวอำเภอท่าบ่อหลายคน ตรวจสอบภายในสวนสาธารณะสมเด็จย่า จุดที่มีการระบุว่าพบหญิงสาวคนดังกล่าว และได้สอบถามชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้น ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีหญิงคนดังกล่าวอาศัยอยู่บริเวณนี้ นางกำไล ปัสสุวรรณ ข้าราชการบำนาญชาวอำเภอท่าบ่อบอกว่า ตนจะมาเดินวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแห่งนี้ตั้งแต่ตีสี่แทบจะเป็นคนแรกที่มาออกกำลังกายที่แห่งนี้เป็นประจำ แต่ไม่เคยพบสิ่งผิดปกติใด เหมือนกับอย่างที่ปรากฏในคลิป เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการแกล้งทำให้คนเห็นแล้วสนุกขำขัน หรือชวนให้คิดไปต่างๆนานา หรือหากเป็นคนจริงก็อาจจะเป็นคนวิกลจริตที่เข้ามาเดินเพ่นพ่านแล้วก็ออกไป ชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะบอกว่าตนอาศัยอยู่มาที่นี่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เมื่อก่อนป่ารกกว่านี้ จนถึงตอนนี้สภาพกลายเป็นสวนสาธารณะที่ดี โล่งขึ้นมากโปร่ง ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้หรือเป็นแบบในคลิปที่เผยแพร่กันเลยแม้แต่ครั้งเดียว เช่นเดียวกับพนักงานเทศบาลเมืองท่าบ่อรายหนึ่งก็บอกว่า ตนมาออกกำลังกายและดูความเรียบร้อย ที่สวนสาธารณะแห่งนี้ทุกวันไม่เคยเห็นหญิงคนดังกล่าวเลย และไม่คิดว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง จากนั้นผู้สื่อข่าวได้พบกับนายประสิทธิ์ วรรณศรีกับนายเอกสิทธิ์ อัคไทยผู้โพสต์ และได้ให้สัมภาษณ์ว่าพวกตนไม่ได้มีเจตนาทำให้แตกตื่นหรือเข้าใจผิดจนหวาดกลัว แต่เป็นการโพสต์เพื่อเอาฮาหยอกล้อเล่นกันในกลุ่มนักวิ่งเท่านั้น และไม่คิดว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โต พร้อมกับขอโทษ หากทำให้เข้าใจผิดและหวาดกลัว ส่วนภาพที่โพสต์ก็ไม่ได้ถ่ายเอง เป็นภาพเก่าในอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ